สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ พังสายฝนอารามบอย Channel วันนี้น้องสายฝนและ ทีมงานอารามบอย ก็ได้มา มอบ จะมามอบดอกไม้ ให้กับทางออมสินออมสินจะมา มอบบ้าน ธนาคารออมสิน เขาจะมามอบบ้านเรือนไทย แม่นบ่เขาเอิ่นหยังก็ บ้านเรือนไทยเลยเนาะ
บ้านช้างบ้านคน
ฮะหยังก็
บ้านช้างบ้านคน
บ้านช้างบ้านคนให้กับวัดเลยเนาะ
มอบให้เป็นทำจุดเช็คอินให้
อ๋อให้เป็นจุดเช็คอิน ที่วัดป่าอาเจียง แล้วก็ชาวบ้านบ้านหนองบัว โอ้แต่งตัวงามๆเลยนี่ บ้านหนองบัวนี่ <laughs> น้องสายฝนและทีมงานของเราก็ นี่เนาะ
ได้จะควบคุมสายฝน หน้านี่บ่ หน้านี่ก็ได้
ได้เมื่อละ
จริงๆจากผมยันชูฟังเลยตรงฟงเรา
อะไร ตรงไหนบอกมาเลย
น้ำละเอาน้ำสาดเทน้ำไหม
มันไม่เล่นดินดอกมันมีอันนี้อยู่ มาอยู่ มาผลมา เนี่ยน้องสายฝนกำลังกิน ช่วงรอนะครับช่วงรอ อันนี้ก็ชาวบ้านบ้านหนองบัว ก็มา ร่วมพิธีมารับเนาะ ไปแม่เปิดบัตร ฮะ ควานสร้างเห็ดวัดไหมแม่ ทำบัตรไหมนะ เก็บมาเลย เก็บมา เก็บ ก่อนนั่น เก็บขอมาเก็บขอ เก็บตะขอมา เก็บมาเก็บ บอกเก็บตะขอ เก็บขอเก็บมา มาแม่น ปะ เก็บมันไหม ฮะ เก็บตะขอ ปล่อยก่อน เก็บขอเก็บมาเก็บ ขอนไหมเก็บมา เก็บมา นี่ละ
ช่วงนี้ช่างนางแบบช่างดาราเลย
ดุดยางเนี่ยกินยางเนี่ยก่อนปล่อยกินก่อนช่วงนี้ เดี๋ยวยังไม่โชว์
ยังไม่ปล่อยตัว
แม็ก เออ
มันมีก้าวปิดเลย
นี่ก็เริ่มมาแล้ว อันนี้เร็วฝน ถอยมาเร็วถอยมาพี่ ออกมานี่ออกมา
เราไปทะเล
มา ไง อย่าเล่น